ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปีพ.ศ. 2539 นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ เตารีดโคกโพนะครับ องค์นี้นี่ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ กล่องเดิมสภาพดีมากนะครับแล้วก็พระนี่ก็สภาพดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่กล่องกันสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาปี 39 นะครับ พระรุ่นนี้นะครับเจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างนั้นดีจริงนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับก็ปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึง3วัน3คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับ วัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มี เกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกอีกมากมายครับข้างเลยนะครับพระรุ่นนี้พิธีใหญ่มากๆนะครับผม เนื้อที่สร้างนะครับก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อทอง ทิพย์นะครับแล้วก็เนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อเงินเนี่ยส่วนมากนะครับเราจะเห็นกันเนี่ย นะครับ จะเป็น เนื้อเงินไม่มียาขัดนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินยาขัดแดงนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเนี่ยเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับ แต่องค์ที่พิเศษพิเศษเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินที่เป็นยาขัดแดงแบบนี้นะครับ ในโบชัวเนี่ยในโบชัวของพระนะครับ ในโบชัวของพระที่ให้จองเนี่ยนะครับจะเป็นเนื้อเงินยาขัดทุกองค์เลยนะครับผม ทองทิพย์ก็เป็นยาขัดนวะก็เป็นยาขัดนะครับ แต่เนื่องด้วยเหตุใดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าหล่อออกมาเดิมๆก็สวยแล้วไม่ต้องยาขัด นะครับหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ยาขัดเนี่ยเราจะเจอนะครับเหมือนในโบชัวเนี่ยน้อยนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับหลัก10องค์นะครับผม น้อยมากๆนะครับ เราจะเจอเนี่ยน้อยมากนะครับเนื้อเงินที่เป็นยาขัด นี่นะครับ ความแตกต่างเนี่ยนะครับ เนื้อเงินยาขัดนะครับ เขาจะขัดด้วยเครื่องนะครับไม่ได้ขัดด้วยมือเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อเนี่ยจะถูกกินไปนะครับพระจะออกลื่นนิดๆนะครับผม ทำให้ดูรู้นะครับยาขัดเก่ายาขัดใหม่ เพราะว่าเนี่ยเป็นเครื่องมือระดับโรงงานนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าซื้อยาขัดแดงมาแล้วเอาแปรงมานั่งขัดเองได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือระดับโรงงานเครื่องมือระดับ แบบใหญ่นะครับผม นี่นะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยถูกกินไปหน่อยๆนะครับ โบชัวเนี่ยผมก็มีนะครับ แบบนี้เลยนะครับจะเป็นยาขัดน้อยมากๆ เนี่ยด้านข้างเนี่ยก็ถูกนะครับ เนื้อเนี่ย เครื่องกินไปหน่อยนึงนะครับ ก็ดูสวยดีนะครับ น้อยจัดน้อยจริงนะครับ ด้านหลังนี่ยิ่งชัดเจนเลยนะครับว่า เครื่องเนี่ยกินเนื้อไปเยอะนะครับ นี่ไม่ใช่ขัดมือนะครับผม เรียกขัดเครื่อง แต่ลุม2 นาฬิกายังมีอยู่หน่อยหนึ่งนะครับเส้นขีดขนานพื้นโลกยังมีอยู่หน่อยหนึ่ง แต่โค้ดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วยาขัดเนี่ยขัดลงไปคา อยู่ในโค้ดที่ตอกแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าสวยคลาสสิกมากนะครับองค์นี้เนี่ย นี่นะครับ เนื้อเงินโคเถาะมหาพรหมอยู่ด้านบนนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้28 ธันวา 39เนี่ยเส้นเฉียง2เส้นนี้ก็ยังเห็นอยู่ นี่คือพิมพ์ใหญ่เอนะครับ ยาขัดแดงน้อยจริงๆนะครับผม เครื่องกินเนื้อไปเยอะพอสมควรนะครับ ไม่อยากจะจับเยอะเลยนะครับกลัวไม่เงานะครับ มือผมจะเอาไปพาดโดนนู่นโดนนี่เข้า เนี่ยตรงหน้าผากนะครับ จมูกยังโด่งเลยนะครับ ตรงนี้ถ่ายรูปสตูแล้วด้วยนะครับนี่ เนื้อยาขัดแดงฝังแน่นๆแข็งๆนะครับ ตัวจริงเนี่ยเงาแวบเลยนะครับองค์นี้ มียาแดงฝังอยู่ตามซอกนะครับ ตัวจริงสู้ไฟมากนะครับวับวับเลยนะครับ มาที่ฐานบัว นิ้วเท้านิ้วมือนะครับ องค์นี้ต้องเลี่ยมทองยกซุ้มให้สวยเลยนะครับ ผมว่าเป็นสุดยอดหนึ่งองค์นะครับ เงาวิบนะครับแต่ก็มีจุดดำจุดอะไรให้รู้นะครับว่าเป็นแบบ พระผิวเดิมนะครับ มีจุดดำจุด โดนออกส่งออกทรายนะครับ28ทค39โคตรโคตรชัดเลยนะครับตรงนี้ วัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวด เถาะมหาพรหม ในเส้นขีดขนานเพื่อโลกตรงนี้ก็ยังเห็น นะครับ หลุมก็ยังมีนะครับ แต่เส้นเอียงนี่เรายังเห็นอยู่เลยนะครับ เท้านี้ถ้าโหเลี่ยมทองนี่ คงหล่อหล่อน่าดูเลยนะครับ หลัก10องค์นะครับน้อยจริงนะครับสำหรับ เตารีดยาขัดเนื้อเงินยาขัดแดงนะครับ ผมผ่านมือมาด้วยตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ถึง10องค์นะครับ สวยปิ๊งนะครับมีกล่องเดิมพร้อมนะครับ องค์นี้ถ่ายรูปสตูแล้วด้วยนะครับ ท่านใดอยากเช่าพระไปแล้วอยากได้รูปสตูไปเนี่ยก็ให้ผมส่งทางไลน์ให้นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยก็ไปเขาเรียกว่าไปที่ร้านถ่ายรูปนะครับเราก็แอดไลน์เขาแล้วก็ส่งรูปนี้ไปเขาก็ปริ้นออกมานะครับใส่กรอบให้เราได้เลยนะครับ 200-300นะครับก็ได้แล้วนะครับแจ่มเลยติดข้างฝาบ้านสวยๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับเป็นพระยอดนิยมยุคกลางไปแล้วนะครับผม อนาคตเนี่ย ผมยังมองว่าเนื้อเงินนะครับ ข้ามแสนแน่นอนนะครับ ในอนาคตนะครับ เป็นไปได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าจำนวนการสร้างเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่เนี่ยทั้งหมด 3,500 องค์นะครับ ส่วนไอ้เนื้อ เงินยาขัดแดงเนี่ย ผมมั่นใจนะครับ ว่าหลักสิบองค์หลักสิบองค์แน่นอนนะครับ น้อยจริงนะครับผม ก็เอามาลงนะครับ เป็นสีสันไปในช่องด้วยนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้พร้อมกล่องเดิมนะครับ ที่ 45,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่ก็เป็นสุดยอด พระหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับยุคกลางนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปนะครับ รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ